การเมืองดี สังคมดี สุจริต โปร่งใส ในรายการ การเมืองสีขาว กับดิฉัน อัญชรีวงศ์สัมปัน ทาง TP Channel Podcast
วันนี้เนี่ยที่เราหยิบยกมาในส่วนของผู้นำท้องถิ่นนะคะที่จะมาพูดคุยว่าเรามีการขับเคลื่อนเรื่องของการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันยังไงบ้าง มีการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับ ลูกบ้านในพื้นที่ยังไงบ้างนะคะรวมถึงให้ประชาชนนั้นเนี่ยมามีส่วนร่วมยังไงเดี๋ยวเรามาถอดแบบกันในพื้นที่ของจังหวัดลำปาง ซึ่งวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะเราได้รับเกียรตินะคะพูดคุยกับทางด้านของคุณเพ็ญภัค รัตนคำฟูนายกเทศมนตรีตำบลเกาะคาจังหวัดลำปางซึ่งตอนนี้คุณเพ็ญภัคอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณเพ็ญภัคค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะที่มาร่วมพูดคุยในรายการการเมืองสีขาวของเราค่ะก็ถือได้ว่าเราพยายามที่จะเจาะไปในแต่ละพื้นที่เพื่อไปดูว่าในแต่ละพื้นที่นั้นเนี่ยเขามีเรื่องของการกระตุ้นเรื่องในการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันยังไงหรือว่ามีการปลูกฝังเรื่องนี้ยังไงนะคะเรื่องของการทำพื้นที่ของตัวเองให้เป็นพื้นที่ที่สุจริตนะคะขออนุญาตถามอย่างนี้ก่อนค่ะคุณเพ็ญภัคคะว่าก่อนที่เราจะไปรู้กันถึงในเรื่องของรูปแบบนะคะในการทำงานในพื้นที่นั้นเนี่ยอยากจะถามว่าทุกๆวันนี้ค่ะตามที่คุณเพ็ญภัคได้ติดตามเนี่ยเรื่องของการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันในท้องถิ่นเท่าที่เห็นมานะคะเห็นจากอาจจะเป็นในตำบลอื่นจังหวัดอื่นอย่างเงี้ยค่ะเท่าที่ติดตามมาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะถามว่าณปัจจุบันเองถ้าเทียบกับสมัยในอดีตนะคะถือว่าการทำงานของท้องถิ่นเองปัจจุบันเองเนี่ยปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยอาจจะลดลงนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าประชาชนเนี่ยตรวจสอบมากขึ้นแต่ขณะเดียวกันนะคะถามว่าในเรื่องของลดลงไหมแต่เราก็จะเห็นสถิติได้นะคะว่ามันมีข่าวทางสื่อมวลชนตลอดถามว่าตัวนี้เพราะว่าอะไรดิฉันมองว่าเป็นเพราะสื่อมวลชนแล้วก็ถามเรื่องของภาคประชาสังคมเองที่เข้มแข็งมากขึ้นจะทำให้ข่าวออกมามากขึ้นพอตัวนี้ปุ๊บเนี่ยค่ะมันทำให้ท้องถิ่นเองเนี่ยหลายๆพื้นที่เขาก็เริ่มตระหนักเขาก็เริ่มที่จะทำงานด้วยความโปร่งใสมากขึ้นตัวนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะคะของการที่ภาคประชาสังคมเองลุกขึ้นมาตรวจสอบการทำงานของท้องถิ่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะในพื้นที่นะคะในตำบลเกาะคาเองนั้นเนี่ยภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะก็เรื่องของการได้มีส่วนร่วมในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนคะคุณเพ็ญภัคคะ
ในส่วนของเทศบาลตำบลเกาะคาเองนะคะต้องยอมรับว่าเราเป็นพื้นที่ที่เราพยายามหนุนเสริมภาคประชาสังคมเราทำยังไงให้
ค่ะ
พี่น้องประชาชนของเราเนี่ยค่ะมีส่วนร่วมซึ่งเกาะคาเราใช้คำว่าขับเคลื่อนด้วยคำว่าเกาะคาโมเดลนะคะก็คือ
ค่ะ
ทำให้เมืองเองเนี่ยเป็นเมืองที่ทุกคนรู้สึกเป็นความเป็นเจ้าของเมืองร่วมกัน
ค่ะ
โดยการใช้จิตสำนึกสาธารณะผ่าน4กลไกด้วยกันค่ะ
ค่ะ
อันแรกก็คือในเรื่องของการสร้างการมีส่วนร่วม อันที่2 คือการสร้างการเรียนรู้ร่วมกัน
อืม ค่ะ
อันที่3ก็คือเน้นในเรื่องของการจัดการด้วยตัวเอง แล้วก็4คือการถ่ายทอดสู่คนรุ่นหลัง จากกระบวนการทำงานที่เขาคำว่าเกาะคาโมเดลนี้เองค่ะทำให้กระบวนการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนที่นี่สูงมากนะคะ
ค่ะ
แล้วเราใช้คำว่ามันก่อให้เกิดการเมืองภาคพลเมืองที่ประชาชนเองเนี่ยร่วมคิดร่วมทำร่วมตัดสินใจแล้วก็ร่วมเป็นเจ้าของท้องถิ่นซึ่งดิฉันเชื่อว่าการสร้างการมีส่วนร่วมนะคะก็คือหัวใจที่สำคัญในการสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ
อืมใช่ค่ะเพราะว่าการที่เราทำ เมืองของเราหรือว่าหมู่บ้านหรือว่าตำบลของเราเนี่ยให้เป็นของทุกๆคนเนี่ยทุกคนก็จะมีเขาเรียกว่า ใจที่อยากจะทำร่วมกันเพื่อให้สิ่งที่มันเป็นอยู่นะคะหรือว่าที่อยู่อาศัยของเราเนี่ยมันดียิ่งขึ้นแล้วก็ปราศจากเรื่องของการทุจริตด้วยนะคะทีนี้เองเนี่ยก่อนที่จะมีเรื่องของเกาะคาโมเดลค่ะก่อนหน้านี้สถานการณ์
ค่ะ
ในพื้นที่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
มีเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนไหมคะการทุจริตหรือว่าการคอร์รัปชันกันค่ะ
ฉันคิดว่ามันคงเหมือนกับท้องถิ่นสมัยก่อนย้อนหลังไปเมื่อสัก 20-30 ปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ท้องถิ่นเองเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็คือทุกคนจะมองว่าท้องถิ่นเป็นเรื่องของผลประโยชน์ท้องถิ่นเป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันทีนี้เรามองว่าเราจะสร้างการเปลี่ยนแปลงเมืองได้อย่างไรหลังจากที่ดิฉันเป็นนายกนะคะแล้วก็คุยกันว่าการที่เราจะสร้างการเปลี่ยนแปลงเมืองนั้นเนี่ยเราต้องอาศัยพลังของทุกภาคส่วนเข้ามาเราเริ่มจากการวางเป้าหมายเมืองร่วมกันก่อนนะคะเพื่อดึงพี่น้องประชาชนเนี่ยให้เขามีเป็นพลังขับเคลื่อนร่วมกับเราแล้วก็ได้เป้าหมายร่วมกันนะคะว่าเกาะคาจะเป็นเมืองน่าอยู่ด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองและสิ่งแวดล้อมภายใต้การมีส่วนร่วมที่บอกว่าการที่คนจะมีส่วนร่วมได้เนี่ยเราคงต้องทำให้เกิดความเชื่อมั่นในตัวของผู้นำก่อนเพราะฉะนั้นเองค่ะผู้นำเนี่ยต้องทำตัวเป็นแบบอย่างทำตัวเป็นต้นแบบในเรื่องของความโปร่งใสตรวจสอบได้
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้นำเนี่ยค่ะ โปร่งใสตรวจสอบได้เนี่ยมันจะก่อให้เกิดความศรัทธาและเมื่อก่อให้เกิดความศรัทธาก็ก่อให้เกิดการยอมรับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอดีตเกาะคาอาจจะเป็นเหมือนกับเมืองอื่นๆที่อาจจะมีการทุจริตคอร์รัปชันแต่หลังจากที่ฉันเข้ามาแล้วฉันบอกกับทุกคนค่ะว่าเราต้องเปลี่ยนเมืองเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนเมืองคือต้องเริ่มต้นจากผู้นำก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราสร้างทีมงานแล้วก็สร้างความศรัทธาความเชื่อมั่นให้กับประชาชนสร้างพลังการมีส่วนร่วมจนก่อให้เกิดพลังการขับเคลื่อนมวลในภาคประชาสังคมค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะช่วยเล่าถึงความเป็นมานิดหนึ่งค่ะคุณเพ็ญภัคคะว่าก่อนที่เราจะค่อยๆขยับขยายปรับโครงสร้างต่างๆไม่ว่าจะปรับในเรื่องของผู้นำก็ดีการก่อตั้งมาเป็นเรื่องของเกาะคาโมเดลก็ดี นะคะตรงนี้เองเนี่ยอยากทราบว่าเป็นยังไงบ้างคะที่มาที่ไปรายละเอียดตรงนี้ค่ะ
ค่ะต้องเรียนก่อนนะคะว่าในการที่จะขับเคลื่อนเมืองนั้นนะคะมันคงต้องเริ่มต้นจากการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนก่อนเพราะฉะนั้นที่ฉันมองว่าการจะสร้างความเข้มแข็งของชุมชนได้มันต้องเริ่มจากการสร้างกลุ่มดิฉันเริ่มต้นจากการสร้างกลุ่มจากนั้นใส่แนวคิดในเรื่องของความเป็นเจ้าของท้องถิ่นเข้าไปจะทำให้กลุ่มต่างๆเนี่ยเขาเริ่มเกิดจิตสำนึกสาธารณะและมีพื้นที่เปิดทางความคิดที่ไม่คนในชุมชนเองค่ะ
ค่ะ
สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างอิสระที่เราใช้คำว่าเวทีข่วงพยา
อ
ข่วงก็คือืลานพยาก็คือปัญญาข่วงพยาก็คือลานแห่งปัญญาที่ทุกคนในสังคมสามารถแสดงความคิดเห็นของตัวเองได้อย่างอิสระโดยที่เราจะมีการขับเคลื่อนอีกหนึ่งกลุ่มก็คือนักวิจัยชุมชนซึ่งนักวิจัยชุมชนก็ค่ะคือผู้นำการเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ที่ผ่านการฝึกอบรมในเรื่องของการวิทยากรกระบวนการจากนั้นเนี่ยเขาจะโยนคำถามไปกับชุมชนค่ะว่าวันนี้เราจะมีการทำเวทีข่วงพยาปัญหาสาธารณะเรื่องอะไรบ้างชุมชนคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างสิ่งที่ได้จากเวทีข่วงพยาก็คือแผนชุมชนเทศบาลตำบลเกาะคานะคะเรามีกติกาค่ะว่า
ม อืม ค่ะ ค่ะ
ทุกโครงการที่อยู่ในเทศบัญญัติต้องมาจากแผนชุมชนไม่ว่าจะมาจากเวทีข่วงพยาและเวทีประชาคมเพราะฉะนั้นมันก่อให้เกิดความโปร่งใสตั้งแต่เรื่องของโครงการก่อสร้างต่างๆของเทศบาลเองนะคะตัวนายกตัวสมาชิกสภาผู้บริหารไม่ได้เป็นคนเลือกแต่คนที่เลือกก็คือคนทั้ง7หมู่บ้านของเทศบาลตำบลเกาะคาเขาจะเลือกกันค่ะว่าในปีนี้ในหมู่บ้านเขามีโครงการอะไรบ้างที่สำคัญแล้วเขาจะมีการดีเบตพูดคุยกันแล้วก็จะมีการโหวตกันว่าโครงการอะไรควรจะเป็นโครงการอันดับหนึ่งของหมู่บ้านซึ่งตรงนี้มันก่อให้เกิดความยอมรับกันในเรื่องของความโปร่งใสและก็ลดความขัดแย้งนอกจากนั้นแล้วค่ะแล้วก็มีกระบวนการทำให้แต่ละหมู่บ้านเนี่ยได้ส่งรายชื่อนะคะคณะกรรมการชุมชนหรือว่าคนที่ส่วนคัดเลือกหมู่บ้านละ15คนเพื่อมาเป็นคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างเปิดซองตอบราคาซึ่งตัวนี้มันก็จะก่อให้เกิดในเรื่องของความโปร่งใสของภาคประชาชนในการเข้ามาตรวจสอบตั้งแต่เขาร่วมคิดเขาได้มาโครงการหลังจากนั้นเขามาร่วมตรวจสอบผู้จัดซื้อจัดจ้างก็คือร่วมทำด้วยกันอย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะค่ะก็คือหนึ่งเรามีพื้นที่ด้วยให้เขาได้เข้ามาร่วมทำแล้วก็เหมือน
ค่ะ
เราได้ให้ประชาชนเองเนี่ยมามีส่วนร่วมว่า เหมือนเขาเรียกว่าเสมือนแบบว่าเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเลยอะที่เข้ามาตรวจสอบได้ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะคือฉันมองว่าการที่จะทำให้ชุมชนเองเขาเกิดความไม่ไว้วางใจเนี่ยเขาต้องเข้ามาสัมผัสว่าเราทำงานอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้เองพอเขาเกิดเข้ามากับทำงานกับเราเขาเกิดความเชื่อมั่นมันก่อให้เกิดการบอกต่อจากนั้นมาก่อให้เกิดความศรัทธาแล้วมันก่อให้เกิดในเรื่องของ
อืม
พลังการมีส่วนร่วมตามมาเพราะฉะนั้นกลุ่มคนจิตอาสาที่เข้ามาเป็นคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างเทศบาลไม่ได้เป็นคน คัดสรรรายชื่อแต่มาจากการที่หมู่บ้านคัดสรรรายชื่อส่งให้ชุมชน แล้วชุมชนส่งให้เทศบาลเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก่อให้เกิดเขาได้รู้ว่ากระบวนการทำงานเนี่ยมันเกิดความโปร่งใสอย่างไรและเขามองว่าเงินที่ก่อสร้างคือเงินภาษีของพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องใช้เกิดความคุ้มค่าที่สุดซึ่งตรงนี้ค่ะมันก่อให้เกิดในเรื่องของการตรวจสอบได้แล้วก็ความเป็นเจ้าของร่วมกันนะคะ
ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นจุดเชื่อมระหว่างการทำงานของ หน่วยงานในพื้นที่กับคนที่อยู่ในพื้นที่ได้เข้ามาร่วมมือกันเนี่ยนะคะเป็นจุดเชื่อมที่ผู้นำได้ริเริ่มแล้วก็มีผู้ตามที่จะเข้ามามีส่วนร่วมด้วยก็คือคนในชุมชนคนในตำบลนะคะเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ด้วยทีนี้เองค่ะหลังจากที่เราได้มีการจัดในส่วนของเกาะคาโมเดลเองก็ตามนะคะหรือว่าอาจจะมีในส่วนของโครงการต่างๆที่ได้คิดกันมาเนี่ย เสียงตอบรับจากพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเขามองว่าเรื่องของการเข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ยดีมากขึ้นยังไงบ้างคะคุณเพ็ญภัคคะ
ดิฉันมองว่าจากการที่เราเคยคุยกับชุมชนรวมถึงทำแบบสอบถามนะคะแล้วก็เพราะโครงการทุกโครงการนี้เองค่ะเรามีการประเมินความพึงพอใจของประชาชนทุกโครงการนะคะ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนเขามองว่ามันคือโอกาสที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมกับเจ้าของท้องถิ่นมากขึ้นและทำให้เขารู้สึกว่าความเป็นเจ้าของท้องถิ่นเนี่ยมันสร้างความภาคภูมิใจให้กับเขาดิฉันมองว่าในเรื่องของการที่สร้างความเจ้าของท้องถิ่นเนี่ยมันสำคัญนะคะเพราะว่าโครงการต่างๆที่ลงกับชุมชนเองเนี่ยคนที่เป็นคนอยู่กับโครงการต่างๆเหล่านั้นก็คือคนในชุมชนเพราะฉะนั้นการดูแลรักษาถ้าเกิดเราได้พลังของภาคประชาสังคมเข้ามาดูแลรักษามันจะทำให้โครงสร้างต่างๆเหล่านั้นนะคะมันจะก่อให้เกิดความเรื่องของความคงทนแล้วก็ในเรื่องของการถูกดูแลเอาใจใส่มากขึ้นนะคะไม่อย่างนั้นเขาก็จะมองว่า
อืม ค่ะ อืม
โครงการก่อสร้างต่างๆที่ลงมาในเขตพื้นที่เขา
อืม
มันไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของ
ค่ะ
เสียเมื่อไหร่เทศบาลก็ซ่อมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราค่ะรู้สึกว่าโครงการนี้ทุกคนช่วยกันเสนอขอมาโครงการนี้คนในหมู่บ้านช่วยกันตรวจสอบเพราะฉะนั้นเนี่ยพอโครงการเกิดขึ้นในหมู่บ้านความเป็นเจ้าของมันจะเกิดขึ้นขณะเดียวกันของเทศบาลเองค่ะเราพยายามใส่แนวคิดในเรื่องของความโปร่งใสใส่แนวคิดในเรื่องของการมีส่วนร่วมตั้งแต่ทุกระดับตั้งแต่เด็กเยาวชน
อืมค่ะ
นะคะ วัยทำงานหรือว่าผู้สูงอายุเพราะเรามองว่าทุกคนคือคนเกาะคาที่มีสิทธิเสียงเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามจะใช้ในเรื่องของเวทีสุพยากับคนทุกวัย
อืม
เราพยายามจะใส่แนวคิดในเรื่องของการสร้างแนวคิดที่บอกว่าความเป็นเจ้าของท้องถิ่นให้กับทุกคนในสังคมนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยเรามีแผนเรามีตัวโครงการที่เรา เปิดโอกาสและให้ทางพี่น้องเนี่ยได้เข้ามาร่วมใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยในอีกมุมหนึ่งว่าเรามีแผนเรามีโครงการในการที่จะป้องกันและมันเป็นการป้องกันและที่จะทำให้ไม่เกิดในส่วนของการทุจริตหรือคอร์รัปชันทีนี้เองเนี่ยเรื่องของการปลูกฝังหรือว่าอาจจะเป็นการสร้างการรับรู้ก็ได้ค่ะว่าก่อนที่เราจะป้องกันเนี่ยเราต้องเริ่มจากการที่ว่าใจเราเนี่ยต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตตรงเนี้ยในพื้นที่เรามีการคุยกันหรือว่ามีการสนับสนุนเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ
ใช่ ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดิฉันให้ความสำคัญมากนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ตอนที่เป็นนายกเองนะคะดิฉันคุยกับทีมงานตลอดเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเราต้องการสร้างเมืองน่าอยู่สิ่งสำคัญคือเราต้องสร้างทีมงานที่โปร่งใสก่อนเพราะฉะนั้นดิฉันคุยกับทีมงานเทศบาลนะคะก็คือคนในบ้านของเรานะคะว่าเราจะทำอย่างไรในเรื่องของความ
อืมค่ะ
ความสุจริตทำไงสร้างองค์กรของเราเนี่ยเป็นวัฒนธรรมองค์กรของการมีส่วนร่วมเป็นวัฒนธรรมของการทำงานที่เรามองว่าเราไม่ได้มองเรื่องของการคอร์รัปชันเป็นหลักแต่เรามองเรื่องของการพัฒนาเป็นหลักเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
เราค่อยๆเปลี่ยนทัศนคติของคนในสำนักงานอย่างที่บอกนะคะว่า
ค่ะ
ในสำนักงานเองเรามีทั้งคนรุ่นเก่ามีทั้งคนรุ่นใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็บอกกับพี่ๆน้องๆทีมงานในเทศบาลค่ะว่า
อืม
เมื่อก่อนจะเป็นยังไงก็ตามแต่หลังจากที่เราเป็นนายกแล้วเนี่ยดิฉันขอให้ทุกคนเองเนี่ยทำงานเพื่อประชาชนเป็นสำคัญนะคะแล้วก็เราใช้ศักดิ์ศรีของความเป็นข้าราชการท้องถิ่นเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อา อืม
พอและตัวเองก็ทำตัวเป็นแบบอย่างในเรื่องของการสุจริตด้วยนะคะเรามีในเรื่องของการทำ MOU ร่วมกันของทุกหน่วยงานในเรื่องของการป้องกันการทุจริตในสำนักงานนะคะเราพยายามใช้ในเรื่องของ
อืม ค่ะ
การให้ความรู้ให้การศึกษาแล้วก็การพัฒนาคนเพราะดิฉันเชื่อว่าในการที่จะทำให้ป้องกันการทุจริตได้ในสิ่งสำคัญคือคนถ้าเกิดคนเนี่ยคนมีใจในเรื่องของทำงานเรื่องนี้ด้วยกันแล้วเนี่ยมันจะก่อให้เกิดในเรื่องของแนวร่วมในการทำงานขณะเดียวกันเราให้การศึกษารณรงค์สร้างจิตสำนึกให้คนในองค์กรแล้วก็คนในชุมชนเองมองเห็นว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันคือมะเร็งร้ายของสังคมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราทำงานด้วยความสุจริตแล้วเนี่ยมันจะก่อให้เกิดงบพัฒนาที่เกิดขึ้นเนี่ยกับชุมชนโดยตรงที่เป็นประโยชน์มากขึ้นเพราะฉะนั้นเราพยายามรณรงค์เรื่องนี้จนในที่สุดก็ทำให้ชุมชนตระหนักร่วมกันค่ะว่าในการทำงานเพื่อพัฒนาท้องถิ่นแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของความโปร่งใสแล้วก็การตรวจสอบได้และที่สำคัญก็คือทำงานบนฐานของในเรื่องของหลักธรรมาภิบาลค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งจากที่คุณเพ็ญภัคได้พูดเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีจุดร่วมก็คือทั้งสิ่งที่คุณเพ็ญภัคได้บอกไปว่าอาจจะเป็นเรื่องของอย่างในองค์กรเองเนี่ยเรามีการทำงานระหว่างวัยที่แตกต่างกันมีทั้งคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ทีเนี้ยแต่สิ่งที่เราทำได้คือเราต้องมีจุดคิดที่ร่วมกันที่ว่าเราต้องทำงานเพื่อประชาชนนี่คือเป้าหมายร่วมกันถูกต้องไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยทางพี่น้องประชาชนเองเนี่ย
ใช่ค่ะ
จะเชื่อว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าเห็นจากเจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ยปฏิบัติตัวเป็นตัวอย่างใช่ไหมคะเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยทำให้ดูเป็นตัวอย่างซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งนะคะนอกเหนือจากผู้นำแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่
เจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นในองค์กรในหน่วยงานเนี่ยก็ควรที่จะเป็นแบบอย่างให้ประชาชนได้เห็นด้วยว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วมันสามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าท้องถิ่นเราสามารถทำให้พื้นที่ในบ้านของเรานั้นเนี่ยมันมีความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็โปร่งใสอย่าง 100% นะคะซึ่งตรงนี้ถือว่าดีและดีมากๆนะคะคุณเพ็ญภัคคะ
ขอบคุณค่ะ
ทีนี้เนี่ย
จริงๆแล้วอีกส่วนหนึ่งค่ะที่เทศบาลเกาะคาใช้ก็คือการทำงานบนฐานข้อมูลเพราะฉันมองว่าการทำงานบนฐานข้อมูลแล้วการเปิดข้อมูลให้กับสาธารณะเนี่ยมันจะก่อให้เกิดในเรื่องของความโปร่งใสในการทำงานเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกาะคาใช้ค่ะก็คือการทำงานบนฐานข้อมูลจากนั้นเอาข้อมูลเนี่ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มาพูดคุยกันในวงนะคะมันก่อให้เกิดในเรื่องของทุกคนรับรู้ดังนั้นที่นี่เราจะใช้การสื่อสารเรียกว่าการสื่อสารแบบสองทางระหว่างเทศบาลกับชุมชนแล้วก็ชุมชนกับเทศบาลดิฉันเชื่อว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ชุมชนเขารับทราบข้อมูลข่าวสารของท้องถิ่นในทุกๆเรื่องเมื่อนั้นการมีส่วนร่วมก็จะเกิดขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมากว่ามันเป็นจุดที่ทุกคนเนี่ยจะต้องเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะดูเรื่องนี้เนี่ยนะคะทีนี้ค่ะคุณเพ็ญภัคคะมีอีกเรื่องนึงเหมือนกันว่าการที่เราจะพูดถึงเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตนั่นเองเนี่ย พี่น้องประชาชนโดยทั่วไปน่าจะทราบกันดีว่าเป็นแบบไหนยังไงทีเนี้ยเราอาจจะต้องเป็นห่วงในเรื่องของลูกหลานของเราค่ะเยาวชนและเด็ก ที่อยู่ในพื้นที่เรามีการทำเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมคะคุณเพ็ญภัคคะ
ค่ะ เกาะคานะคะค่อนข้างให้ความสำคัญมากเรื่องของการถ่ายทอดสู่คนรุ่นหลังดิฉันคุยกับทีมงานตลอดค่ะว่าการสร้างเมืองเป็นสิ่งที่ยากแต่สิ่งที่ยากมากกว่าการสร้างเมืองก็คือความยั่งยืนเพราะฉะนั้นความยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้มันต้องเกิดขึ้นจากรุ่นสู่รุ่นเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการสร้างความที่เป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืนเราต้องเริ่มต้นจากสร้างเยาวชนที่นี่นะคะและค่อนข้างให้ความสำคัญมากในเรื่องของการสร้างคนให้การศึกษากับทุกกลุ่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งของเยาวชนเอง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เริ่มแต่เด็กเล็กๆที่เขาเรียนรู้ในเรื่องของการทำงานที่เป็นในเรื่องของ การมีส่วนร่วมเพราะฉะนั้นเด็กเล็กๆของเราจะมีกิจกรรมกับเทศบาลค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
อื ม
เรามีสภาเด็กนะคะเรามีค่ายเยาวชนซึ่งปลูกฝังให้เขาเรียนรู้ในเรื่องของการโตไปเนี่ย
ค่ะ
มีทัศนคติที่โตไปไม่โกงหรือว่าในเรื่องของค่ายในเรื่องของนักวิจัยชุมชนที่เป็นรุ่นเยาว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเด็กของเราเนี่ยเขาก็จะมีการทำงานร่วมกับผู้ใหญ่ทำให้เขาเห็นแบบอย่างว่าผู้ใหญ่ทำงานอย่างไรและเขาโตมาเขาควรจะทำอย่างไรเพื่อในการสร้างและรักษาเมืองให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันมองว่าสิ่งสำคัญของการทำงานเรื่องนี้คือคนแล้วก็การศึกษากับคนทุกกลุ่มค่ะ
อืม ค่ะ อืมใช่ค่ะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะว่าก็ได้มีโอกาสติดตามทางคุณเพ็ญภัคเองเนี่ยที่ก็ได้ไปร่วมนะคะในเวทีเสวนาเกี่ยวกับเรื่องของผู้นำกับการปราบโกง ที่เราเคยได้พูดคุยกับทางของดร.มานะนิมิตมงคล ในงานนั้นเนี่ยนะคะในส่วนของวันต่อต้านคอร์รัปชันที่ประเทศไทยเราได้จัดขึ้นเนี่ยนะคะก็ทางคุณเพ็ญภัคเองก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ไปร่วมพูดคุยตรงนี้เองเนี่ยค่ะขออนุญาตถามบรรยากาศนิดนึงค่ะว่า พอได้ไปแลกเปลี่ยนกับผู้นำในหลายๆที่ที่ได้เข้ามาตรงเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะได้อะไรที่แปลกใหม่หรือว่าเรามีจุดร่วมอะไรที่เหมือนกันไหมคะ
จริงๆแล้วนะคะสิ่งที่ดิฉันเห็นในบรรยากาศคือพลัง
ค่ะ
ของความตั้งใจของทุกคนที่เราอยากเห็นว่าประเทศไทยขับเคลื่อนไปข้างหน้าโดยเป็นประเทศที่ ทำงานด้วยความสุจริตณวันนี้เองถึงแม้ว่าเราจะเป็นอันดับที่110ของโลกนะคะแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีความหวังดิฉันเชื่อว่าเราจะมีโอกาส
อืม อา
ในเวทีวันนั้นเนี่ยต้องยอมรับเลยนะคะว่าพลังเกิดขึ้นเยอะมากและดิฉันก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆจากพี่ๆที่เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนบนเวทีเยอะมากเช่นกันซึ่งเรามองว่าตรงนี้ค่ะจุดร่วมที่เราเห็นพ้องต้องกันคือมันต้องใช้เรื่องของการสร้างการเมืองภาคพลเมือง
ค่ะ อา
ทำให้ประชาชนเองเนี่ยเกิดความเป็น active citizen หรือว่าพลเมืองผู้ตื่นรู้
อืม
ทำให้คนในชุมชนเองเกิดภาคประชาสังคมที่เข้มแข็งเป็นการเมืองภาคพลเมืองที่สำคัญคือทำอย่างไรให้ประชาชนให้คนที่เขาคิดจะโกงเขารู้สึกว่าต้นทุนในการโกงมันแพงไม่คุ้มกับการโกงซึ่งตัวนี้
ค่ะ อืม อา
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนที่คิดจะโกงเขารู้สึกว่าต้นทุนในการโกงเนี่ยมันแพงไม่คุ้มเนี่ยมันจะก่อให้เกิดความตระหนักแล้วเรามองว่า
ค่ะ
ถ้าเราสามารถปลูกฝังตรงนี้ให้ไปแบบให้กับคนทั่วๆไปได้เนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดการทำงานที่เราใช้คำว่าอนาคตเองประเทศไทยอาจจะเป็นประเทศไทยที่ทำงานด้วยความสุจริตได้
อืม
ด้วยความร่วมมือของทั้งทุกภาคส่วนที่สำคัญคือภาคประชาชนต้องเข้ามาตรวจสอบด้วยและขณะเดียวกันเราต้องมองว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยก็คือมะเร็งร้ายของสังคมเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะยอมรับนะคะซึ่งถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคนมองว่าการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้ประเทศไม่พัฒนาทุกคนเข้ามาตรวจสอบดิฉันมองว่าปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันก็จะลดลงนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยอย่างที่คุณเพ็ญภัคได้พูดไปว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ให้คนรู้สึกว่าการที่เราจะทำทุจริตสักครั้งหนึ่งเนี่ยมันไม่คุ้มเสี่ยงที่จะทำให้มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวให้เขารู้สึกว่าเนี่ยคือสิ่งที่
ใช่
ถึงแม้จะทำไปมันไม่มีผลดีอะไรตามมากับคนเหล่านั้นเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งตรงนี้เองค่ะคุณเพ็ญภัคคะจากที่ทั้งในเรื่องของท้องถิ่นเองทั้งในเรื่องของการไปร่วมเสวนาเองอะค่ะตรงนี้จากทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ภาพรวมในการทำ ท้องถิ่นให้มันสุจริตเนี่ยคุณเพ็ญภัคว่ามันส่งผล ถึงการเมืองหรือว่าภาพสังคมใหญ่ของประเทศไหมคะว่าถ้าท้องถิ่นดีเนี่ยมันอาจจะส่งผลดีตามมาด้วยกับภาพใหญ่ของประเทศค่ะ
ตรงนี้ดิฉันเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะฉันมองว่าการเมืองที่สำคัญที่สุดคือการเมืองท้องถิ่น
ค่ะ
การเมืองท้องถิ่นคือฐานที่สำคัญของประชาธิปไตยเมื่อไหร่ก็ตามที่การเมืองท้องถิ่นเข้มแข็งเป็นการเมืองท้องถิ่นที่โปร่งใส มันจะก่อให้เกิดเรื่องของการเมืองระดับชาติที่โปร่งใสตามมาเพราะอย่าลืมนะคะว่าการเมืองระดับชาติฐานที่สำคัญคือคนท้องถิ่นที่เลือก
ค่ะ
ผู้แทนเข้าไปเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกผู้แทนที่ดีมีคุณภาพมันก็ส่งผลทำให้การเมืองระดับชาติมีคุณภาพตามไปด้วยก็อยากจะเชิญชวนนะคะว่าเรามาช่วยกันค่ะสร้างการเมืองท้องถิ่นที่เข้มแข็งกันในฐานะที่เราคือคนท้องถิ่นในฐานะที่เราคือเจ้าของชุมชนท้องถิ่นร่วมกันนะคะค่ะ
ค่ะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยยังไงแล้วเนี่ยค่ะพวกเราทุกคนประชาชนนะคะก็ต้องเป็นอีกส่วนหนึ่งด้วยที่เราต้องเป็น พลเมืองที่ตื่นรู้ในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ต้องมีสำนึกที่ดีในการที่จะร่วมกันส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
ความซื่อสัตย์สุจริตให้เกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน สุดท้ายนี้นะคะ
ใช่
ก่อนที่จะได้ฝากทิ้งท้ายนะคะ ก็อยากจะให้ทางคุณเพ็ญภัคได้พูดอะไรให้กับคุณผู้ฟังสักนิดนึงค่ะว่าเรื่องของความสำคัญในเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตกับการดำรงชีวิตอยู่ในทุกๆวันนี้มันสำคัญยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็อยากจะเรียนกับทุกท่านนะคะว่าการทุจริตคอร์รัปชันมันเป็นปัญหาที่สำคัญแล้วก็เป็นร้ายแรงของเราเราทำอย่างไรให้ทุกคนตระหนักร่วมกันคะว่าปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นในสังคมแต่ขณะเดียวกัน เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่เราต้องช่วยกันก็คือในเรื่องของการลุกขึ้นมารณรงค์ลุกขึ้นมาต่อต้านลุกขึ้นมามีส่วนร่วมดิฉันเชื่อว่าพลังของภาคประชาสังคมนะคะมันจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมือดีๆให้กับสังคมได้ที่สำคัญค่ะเรามองว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนในชุมชนเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกันแล้วเนี่ยมันจะก่อให้เกิดการลุกขึ้นมาตรวจสอบลุกขึ้นมาทำงานร่วมกันขณะเดียวกันเราคงต้องทำงานเป็นภาคีเครือข่ายไม่ใช่พลังภาคประชาสังคมอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ภาครัฐภาคท้องถิ่นภาคเอกชนภาคประชาสังคมต้องร่วมมือกันด้วยเป็นทุกภาคส่วนเพื่อจะสร้างประเทศไทยใสสะอาดให้ได้ซึ่งจะถามว่ามันเป็นความหวังที่ยากไหมอาจจะยากแต่เมื่อไหร่ก็ตามฉันเชื่อว่าถ้าเรามีความหวังเราลุกขึ้นมาทำอนาคตเองมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้วยมือของพวกเราทุกคนค่ะ
ค่ะ คุณเพ็ญภัคคะอยากจะขอฝากทิ้งท้ายอีกสักนิดนึงพูดสั้นๆนะคะเป็นภาษาเหนือสักนิดนึงถึงคุณผู้ฟังทางภาคเหนือสักนิดนึงนะคะถึงเรื่องนี้สั้นๆค่ะเชิญเลยค่ะ
เจ้าก็ต้องขอเชิญชวนพี่น้องตั้งเหนือเฮานะเจ้าเนาะว่าณวันนี้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเป็นปัญหาที่สำคัญของประเทศหมู่เฮาต้องลุกขึ้นมาช่วยกันนะเจ้าสร้างสังคมที่เข้มแข็งด้วยพลังของภาคประชาสังคมด้วยมือของหมู่เฮาชาวชุมชนท้องถิ่นขอบคุณเจ้า
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางด้านของคุณเพ็ญภัค รัตนคำฟูค่ะนายกเทศมนตรีตำบลเกาะคาจังหวัดลำปางวันนี้ขอบพระคุณมากๆที่มาร่วมแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆร่วมกันนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังคะลากันไปด้วย เสียงจากการทักทายของนายกเทศมนตรีตำบลเกาะคาจังหวัดลำปางที่เป็นภาษาเหนือนะคะรวมพลคนภาคเหนือแล้วก็ทุกๆภาคเลยค่ะที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยกันทำให้สังคมไทยเราเป็นสังคมที่มีความโปร่งใส แล้วก็ทุกคนได้ตระหนักถึงสิ่งที่ถูกต้องคือการซื่อสัตย์และสุจริตต่อหน้าที่และอาชีพนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังค่ะที่ติดตามรับฟังรายการของเรามาตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะคุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการของเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้อัญชลีวงศ์สัมปันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ